ใช่อ่ะอย่างของของพี่ตุ้ยเป็นแนวไงครับ
ของผมนี่จะเป็นอารมณ์แบบร็อกครับเป็น
อืม
อืม
แนวร็อกชัดจัดจ้าเลยชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เอ่อเพลงเราก็เป็นคนเลือกเองด้วย
อ่าฮะชัดเจนมาก
ซึ่งก็ยังนึกภาพคอนเสิร์ตไม่ออกเพราะเรายังไม่เคยเหยียบบนเวที
เออ
นานติดต่อกันในรูปแบบโชว์ของเราเองอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
ใช่คือใน
อ่าฮะ
part โชว์ของแต่ละคนอาจจะมีช่วงที่แบบเรียกได้ว่าเต็มอิ่มกับ
ของเราเองอ่ะ
อันนี้คือโชว์ของนัททิวนี่คือโชว์ของตุ้ยแบบเป็น
อืม
part ใหญ่ๆเลย
เรียกว่าเป็นหก winner หกโชว์
อ่า
ใช่ครับ
ในคอนเสิร์ตเดียวกัน
ถูกต้อง
ใช่ครับอย่าง
นะฮะที่มารวบรวมไว้
ครับอย่างของผมนี่เป็นแนวแบบว่า Asian pop
นี
อ่า
ก็จะมีทั้งเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วให้สนุกกัน
่ อืม
แล้วก็อย่างของพี่วิทย์นี่แน่นอนว่าต้องเต้น
โอ้โหเต้นกระจาย
อ่าแดนซ์กระจายเลย
dance กันแบบ dance กันสุดฤทธิ์นะฮะ แล้วก็
อ่าฮะ
guest ของพี่วิทย์เนี่ยต้องบอกว่าก็มาร่วมเต้นกับพี่วิทย์ด้วย
อืม
จัสตินทิมเบอร์เลกไม่
โอ้โห
ไม่มานะครับ
คือที่พูดเนี่ยคือไม่มาแต่อยากให้มา
ไม่มานะครับ ครับ
อ่า
ใช่ไหม
ผม
แต่บิยอนเซ่
ไม่มา
ไม่มาเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันนะฮะ จะพูดทำไมล่ะ
ไม่มีใครมาเลยนะฮะ
นะ ซึ่งซึ่ง guest guest ในที่นี้เราก็ไม่อยากจะอุบเราบอกเราบอกได้เลยอย่างอย่างชัดเจน
อ่า
อย่างเช่น
ว่า อ่ะอาทิเช่นอ่าพี่ชยามิชัย
เช่น
อ่า
อ่า
อื ม
อันนี้อันนี้จะมาใน
อันนี้
part part
ของพี่ตุ้ยครับ
ฮะแกจะบ้าหรือไง
น่าจะเป็นน้องออฟมั้งครับ
เออน้องออฟน้อง
ต้อง
พี่
ออฟ
ไปดูต้องไป
พี่จะมาจากเมืองไหนดีล่ะ เอ๊ะนะฮะหรืออาทิเช่นพี่แมวจิรศักดิ์อย่าง
อ่าฮะ
อ่า
นี้นะฮะ
อืม
พี่นัทวิเรียครับ
นะฮะพี่นัทมีเลียนะฮะแล้วที่สำคัญ guest ในค่ายเราก็ขนกันมาเป็นกุลุตเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
G2G นะฮะ 1 2 3 Soul นะฮะ
อืม ครับ
นัทต้นมิว
อืม
ฮะ
นัดนัดนัดเขาอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ตี ตีมิวต้นนะฮะหรือว่าชาอย่างนี้
เออ อ่าใช่
อ่า
ซึ่งซึ่งก็จะได้ย้อนความหลังกันว่า
ใช่
อืม
เอ่อแต่ละคนเขามีอะไรยังไงกันยังไงบ้างกับกับ
อ่า
อืม
เพลงดีๆ
ครับ
ที่จะหยิบมาร้องกัน
นี
อืมเยอะเลยทีเดียวแล้วก็
่ เยอะเลยเยอะเลย
เยอะมากครับ
ก็จะมี part ของน้องๆคนอื่นอย่างเอ่อของน้องน้องนัทศักดาธร
เออของพี่ออฟ ใช่ของอย่างของพี่นัทสารทองก็จะเป็นเพลงป๊อปครับ
อ่า
อืม
แล้วก็มีแบบโชว์ความเพลงช้าหรืออะไรเงี้ยที่เป็นที่เป็นตัวพี่เขา
อืม อ่าฮะ
แล้วก็อย่างพี่ออฟเนี่ยก็เป็นลูกทุ่ง
อ่า
ชัดเจนเลย
ขนหางเครื่องกันมาเต็ม
ชัดเจน
โอ้โห
ไปแอบได้ยินเพลงเขาแล้วด้วย
ใช่ครับ
นกยูงกลางปีกกันมาเลย
ก็ก็คงน่าจะสนุกกันอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายที่พี่ซานิ
นะฮะ อ่ะ ครับ
ครับ
ก็จะเป็นร็อกเหมือนกัน
อ่า
อืม
อืม
ใช่
นะ
เป็นอะไร สไตลิสต์ล็อก
สไตลิสต์หรอ
สไตลิสต์
อ่าใช่ใช่
อืมนะเออ
ถูกต้องเลยนะฮะ
ไม่ต้องเล่นแล้ว
เดี๋ยวพี่ตุ้ย
อย่าเล่นเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแฟนรายการเขาดู
เล่นเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
พี่ครับ
อยู่
อ่า
ฮะ
ไหนๆเล่นแล้วทุกที่ครับ
ฮะ
อืม
เล่นอีกสิครับ
เฮ้ยของซานี่เขาเป็น costume ร็อก
เออ เป็นสไตลิสต์แล้วครับ
เฮ้อ มันดูมันดูอื่นๆยังไงไม่รู้มันเล่นอีกรอบมัน
เราลอง
เขา
อื่น
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวแต่ต้องไปดูนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ย
ดีแล้วไงเขาเคยได้
ต้องไปดู
จะเป็นแบบไหนนะแต่ต้อง
อืม
ครับ
บอกเลยว่าสนุกมากๆแน่นอนนะฮะ
ไม่ธรรมดาแน่นอนนะเดี๋ยวมาย้ำกันหน่อยละกันนะครับ
อืม มา
ว่าคอนเสิร์ตนี้จะจัดขึ้นวันไหนที่ไหนยังไง
อ่าฮะ
ครับ
ครับผม
ก็จัดขึ้นในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ครับผมที่
อืม
Indoor Stadium หัวหมากครับผมช่วงประมาณเวลาหนึ่งทุ่ม
ครับผม
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากติดต่อจองบัตรซื้อบัตรก็ที่ www.we-booking.com ครับผม
อืม
หรือว่าโทรไปที่
ครับผม
029009999 แล้วก็กด 4 ครับ
ขอบคุณนัทมากครับ
หรือว่าโทรหาญาติญาติพี่ตุ้ยนะครับ
โอ้โห
ครับผมเกจะบ้าแล้วจะมาหาพี่ทำไมล่ะนะฮะขอบคุณนัททิวด้วยครับที่พูดทุก
อ่าอ่า
ครับ
อย่างฮะ
นะฮะ
ข้อมูลแน่นเป๊ะ
ข้อมูลแน่น
ฮะ
มากเลย
เป๊ะ
เป๊ะมาก
พี่ตุ้ยครับนี่ขอแบบสคริปต์น้องนัทเลยแบบเมื่อกี้รอบหนึ่งครับ
แน่นมาก อืม
บอกว่าเปลี่ยนเรื่องคุยกันได้
<laughs>
อ่าอ่า
เดี๋ยวบอกน้องก่อน
โอเค
น้องเชเพราะว่าเดี๋ยวเราวันนี้เราจะแจกบัตรคอนเสิร์ตด้วยครับ
ครับ ถูกต้องเลย
อ่า
นะครับ ใครที่แบบเอออยากจะได้ของฟรี
นะฮะ โทรมาเลยโ
อืม
เออโทรมาเลย
ทรเข้ามา
ใครที่ใครที่อยาก
ชัดเจนนะ
ชัดเจนเลย
โทรมาเลย
น้องลงมา
เราใช้
เขาเขาโทรมาเขาไม่กล้าบอกชื่อ
เลย สองสายสองสาย
ยังไงน้องต้องมาโชว์หน้าให้เราอยู่แล้วนะฮะ
ถูกต้องฮะ
หลังไมค์ครับตอนนี้โทรมารับสองสาย
ครับผม แล้วสองสายนะให้ไปเลยสี่ใบ
ช่วงหน้าจะคุยกันด้วยนะ
ฮะ
ใช่แล้ว
เราจะรับสายและให้คุยกับทั้งพี่ตุ้ยและน้องนัดด้วย
ถูกต้อง
นี่
แจกบัตรกันหน้าไมค์เลย
แจกเลย
อืม
อืม
วันนี้เราใจดีไงใจดี
ใช่ครับ
ยี่สิบใบนะไหมพี่ครับ
วันนี้ครับที่
ครับ
ครับ
เราเอามาครับผมยังไม่รู้เลยว่าแจกยี่สิบบาท
ครับ เอาเลย
จริงเหรอขนาดนั้นเลยครับ
ล้อเล่นครับ
เฮ้ย
ไม่
ล้อเล่น
บัตรเราเหลือขนาดนั้น
ไม่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ล้อเล่น
สามรางวัลแต่
อ่าเมื่อเราไม่นะ
ทาง SMS เนี่ยแจกอีกทั้งหมด
ครับ
3 รางวัลนะฮะสำหรับ 3 ข้อความ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบส่งมาว่าเหตุผลที่เราอยากจะไปดูคอนเสิร์ตคือ
อืม ใช่แล้ว
อืม
เพราะอะไร
อะไร พิมพ์ G
อืม
นะ
ตามด้วยคำตอบส่งมา 4874242 เราแจกทั้งหมด
ถูก
3 รางวัล รางวัลละ 2 ใบ
ใช่ฮะ ใช่แล้วฮะ
พาเพื่อนพาแฟนไปดูได้เลย
ถูกนะ
นะครับวันอาทิตย์นี้วันหยุดด้วย
ใช่แล้ว
ไปดูกันเพลินๆอืม
ไปดูกันคอนเสิร์ตดีๆอย่างนี้นะฮะห้ามพลาดเลยนะครับ มาเดี๋ยวตอนนี้ครับ เราไปดู MV ดีกว่า
ครับผม
นี่เพลงใหม่
กับเพลงเพลงนี้เลยฮะ
อ่าฮะ เป็นเพลงจากน้องนัททิวนั่นเอง
ใช่แล้ว
นะเพลงนี้ให้ให้น้องนัทบอกครับชื่อเพลงอะไร
อ่ะ
ครับผมชื่อเพลงว่าเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วครับ
อืมบอกไปแล้วใช่ไหม
นี่
บอกไปแล้วใน MV บอกไปแล้วครับ
อ่าแล้วจริง
นี่นะฮะไป
ๆ บอกหรือยังครับ
จริง ๆ อย่าพางานมาให้เข้ากัน
อย่างนี้แหละครับ
นัดมากเลยทำไมนัดเล่นอะไรทำไมนัดต้องมีจูบปากอะไรกันตลอดเวลาเบื่อจริงๆเลย
อย่างนี้แหละฮะ เออ
ต้องต้องถามครีเอทีฟครับ
พี่พี่จะจูบปากพี่แมวพี่ก็ไม่กล้า แต่ทำไมนัดมีอะไรมีผู้หญิงให้จูบปากทุก MV เลยอะไรวะเนี่ยพี่เคืองไงเนี่ย
เกรงเกรงว่าแบบล็อกล็อกแมนแมนดีแล้วครับพี่ครับ
เออ
เดี๋ยวหนวดจะชนกันนะไม่ดีนะ
เออ ไม่
คันกันทีเดียว
ไปดูดีกว่าไปดูไหม
นี่เหรอ
ไปดูนะ
ไปดู MV ดีกว่าครับอ่ะ
ก่อน ก่อนไปดูมีไงช่วงนี้ขอบคุณด้วยสำหรับ Eversense Happy Skin หอมนานเล่นตัวได้ฮะเฮ้ยหนวดกระดิกเลย
ฮะ เล่นตัวได้ ไปดู MV ดีกว่าครับ
Too many days of mine are wasted, staring at the.